อุปนายกสมาคมผู้เลี้ยงสัตว์น้ำไทยจังหวัดราชบุรีพร้อมด้วยเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งรวมตัวชี้แจงผลกระทบนะคะในกรณีที่ห้ามใช้ความเค็มในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในพื้นที่น้ำจืดกว่า 1,500 คน นายประกอบทรัพย์ยอดแก้วอุปนายกสมาคมผู้เลี้ยงสัตว์น้ำไทยและในฐานะประธานชมรมผู้เลี้ยงกุ้งคุณภาพจังหวัดราชบุรีพร้อมเกษตรกรที่เลี้ยงในพื้นที่ภาคกลางจำนวน 7 จังหวัดรวม 1,500 คนเดินทางมารวมตัวกันที่ศาลาอเนกประสงค์วัดลำน้ำหมู่ 9 ตำบลดอนใหญ่อำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีเพื่อชี้แจงให้เกษตรกรที่เลี้ยงกุ้งด้วยกันทราบว่าต่อจากนี้ไปอาจจะเลี้ยงกุ้งขาวแอลวานาไมกุ้งก้ามกรามและสัตว์น้ำอื่นๆที่อาจจะมีการใช้น้ำเค็มบ้างในบางช่วงเวลาไม่ได้เนื่องจากรัฐบาลได้ประกาศให้มีการระงับใช้ความเค็มในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในพื้นที่น้ำจืดโดยให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดทำการระงับการเลี้ยงโดยอาศัยมาตรา 9 แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติพุทธศักราช 2535 นอกจากนี้นายประกอบกล่าวอีกว่าการสั่งระงับเลี้ยงสัตว์น้ำที่ใช้ความเค็มในพื้นที่น้ำจืดนั้นจะมีผลกระทบต่อเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งทั้งที่ในความเป็นจริงการเพาะเลี้ยงกุ้งต้องใช้ความเค็มในบางช่วงเวลาเท่านั้นซึ่งก็ไม่ได้ทำให้ดินเสียแต่อย่างใดเพราะพื้นที่เกษตรกรเลี้ยงกุ้งก็ยังปลูกอะไรได้เช่นเดิมและทางกรมประมงก็มาดูแลให้การสนับสนุนโดยมีการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำพร้อมทั้งกำหนดมาตรฐานให้ด้วยแต่การสั่งให้ระงับการเลี้ยงนั้นจะมีผลต่อเกษตรกรทั้งกรรมกรแรงงานก็จะไม่มีงานทำซึ่งคำสั่งระงับการเลี้ยงกุ้งดังกล่าวทำลายความเสียหายทั้งในด้านสังคมเศรษฐกิจของประเทศในวงกว้างจึงอยากวอนให้รัฐบาลชุดใหม่นำเรื่องนี้เข้าพิจารณาเป็นการด่วนและแจ้งให้กับประชาชนรับทราบพร้อมทั้งให้ชะลอในการออกคำสั่งจากผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดที่เกี่ยวข้องจนกว่าจะมีข้อสรุปจากนั้นนายประกอบพร้อมด้วยแกนนำจากจังหวัดต่างๆในพื้นที่ภาคกลางได้สลับกันขึ้นเวทีเพื่อชี้แจงให้แก่เกษตรกรที่เลี้ยงกุ้งได้เข้าใจและขอความร่วมมือในการลงชื่อเพื่อจะได้ทำการยื่นฟ้องศาลปกครองเพื่อขอคุ้มครองชั่วคราวต่อไป
ในฟาร์มเราเลี้ยงแล้วส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมจริงนะฮะถ้าเราทำถูกต้องตามแนวทางที่เราบอกไว้นะฮะ